ถ้าเราแนะนำว่าคนนี้คือแฟนเรานะ อาจจะโดนถามว่าใครเป็นรุกใครเป็นรับ มีอะไรกันยังไง มันก็จะมองกลับกันว่าถ้าคุณเป็น straight ชายหญิง แล้วถ้ามีคนถามกันขอโทษนะคะ เมื่อคืนคุณมีอะไรกันยังไงอย่างเงี้ยหรือแบบว่าคุณมีอะไรกันท่าไหน มันก็จะนิดนึงนะ ถ้าโดนถามกลับ เราเข้าใจว่าคำถามมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเราควรจะมีการสื่อสารความเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่า
I think about us, I think about us calling. I think about us, I think about us falling. Through the dark night and through time, towards the light when you be mine. I think about us, I know the dawn is for us. I dream about us, I dream about the stardust. I dream about us, I dream of how it started and how it's all connected to everything we'll ever do. I think about what the
ประเทศไทยหลายๆคนใช้คำว่าเลสเบี้ยนเป็นคำบูลลี่เป็นคำในแง่ negative หลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักคำศัพท์อื่นๆที่ในแง่ของหญิงรักหญิง เช่นยูริทุ่งดอกลิลลี่ หลายๆกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจในคำศัพท์อื่นๆ หรือว่า suffix เนี้ยค่ะ อย่างของแพทเป็นเลสเบี้ยนค่ะ พูดถึงหญิงรักหญิงอาจจะพูดถึงเลสเบี้ยนก่อน แต่ว่าอาจจะมีมุมมองของอัตลักษณ์อื่นๆตามมาอีก ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากครอบคลุมเฉพาะเลสเบี้ยนอย่างเดียว เราอาจจะอยากครอบคลุมหญิงรักหญิงในอัตลักษณ์อื่นๆด้วยคำอะไรดีที่จะมีความสื่อถึงหญิงรักหญิง แล้วก็เป็นคำที่คนสามารถรู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy แล้วก็รู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับคำนั้นได้ ก็เลยเกิดคำว่า Girl x Girl ขึ้นมาค่ะ
We'll be dancing with our hands in the air when I
หลายๆคำถามของหญิงรักหญิงอะค่ะโดนตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าเราแนะนำว่าคนนี้คือแฟนเรานะ อาจจะโดนถามว่าใครเป็นรุกใครเป็นรับ มีอะไรกันยังไง เราเข้าใจว่าคำถามมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเราควรจะมีการสื่อสารความเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่า ก็เลยเริ่มจากที่ว่าเราสามารถสื่อสารทางออนไลน์ได้ โดยที่เราเป็น volunteer base no funding 100% ก็เลยลองเปิดห้อง Clubhouse ชวนทุกคนมาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกันกับหญิงรักหญิงมากขึ้น เริ่มจากการสื่อสารที่เราถนัดอย่างเช่น ผ่านทาง Clubhouse Twitter Space หรืออาจจะเป็น YouTube ตอนก็ทำเป็น podcast ด้วยเงี้ยค่ะผ่านทาง Spotify พอเราได้มีการสื่อสารแล้วเราก็อยากมีการช่วยเหลือกับกลุ่มเพื่อนๆในการรวมกลุ่มกัน เพราะเราเข้าใจว่าเราเชื่อใน community ตอนที่ทำ Girl x Girl ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าหลายๆกลุ่มก็ไม่น่าเชื่อว่าเรามีตั้งแต่แบบเด็กมัธยมมหาลัยยาวจนถึงแบบพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าอาจจะมาอยู่ร่วมกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีใจที่เราตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ข้อ3ค่ะก็จะเป็นเรื่องการผลักดันเรื่อง LGBTQ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอยากให้สื่อสารความเข้าใจว่า LGBTQIAN+ หรืออื่นๆเนี่ยค่ะเป็นยังไงกันบ้างมี personality ยังไงเราจะได้รู้จักแล้วก็ เรื่องสิทธิ์ต่างๆก็ไปพร้อมๆกันผลักดันไปพร้อมกันเสียงจะได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะได้มีพลังแล้วก็มีการขับเคลื่อนของสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ เราก็เชื่อมั่นในสิทธิและเท่าเทียมของด้าน gender rights ค่ะ ก็อยากให้ผลักดันให้เกิดสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยจริงจังอย่างแท้จริงด้วยค่ะ เรารู้สึกดีใจของการที่คนมีส่วนร่วมมากขึ้น ที่มีการยื่นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีคนวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมา เราว่าการทุกครั้งที่มีการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็น negative หรือ positive มันทำให้เกิดการขับเคลื่อนต่อไปพรบสมรสเท่าเทียมภาคประชาชน ซึ่งแตกต่างจากของฉบับของก้าวไกลที่นำเสนอที่ผ่านในงวดแรกน่าจะต่างในส่วนของบุพการีเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีลูกเนี่ยค่ะ ลูกก็สามารถเรียกเราเป็น two mom ได้ เป็น wife and wife หรือว่าจะเป็นภรรยากับภรรยาได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยของบางคน แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับของคนที่เป็นแม่ผู้กำเนิดว่าทั้งคู่สามารถเป็นแม่ได้จริงๆนะ
Won't you sing for me till we fall asleep?
เราอยากให้เปิดรับในมุมมองสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนของคนที่เป็นหญิงรักหญิงเอง อยากให้เขามีสิทธิ์ในการแสดงความเป็นตัวเองได้มากขึ้น ไม่ว่าเราจะหญิงรักหญิง ถ้าคุณจะอยากแต่งตัวเป็นแมน เป็น masculine หรือคุณอยากเป็น feminine จ๋าๆ หรืออยากเป็นแบบจับมือกันบนท้องถนนไป เรารู้สึกว่ามันก็เป็นความรักแบบหนึ่ง ไม่ต่างกับความรักของ straight ชายหญิง เราเข้าใจว่าหญิงรักหญิงในมุมมองก่อนอันนี้สื่อต่างๆที่ ยังมีความเชื่อว่ารักหญิงรักหญิงเป็นอะไรที่ไม่มั่นคง มีอะไรที่ชั่วคราว เช่น เรารู้สึกว่าผู้ชายชายจะไม่ค่อยโดนคำถามว่าเดี๋ยวก็กลับไปชอบผู้หญิง เดี๋ยวก็กลับไปแต่งงาน แต่ทำไมหญิงหญิงถึงโดนคำถามนี้ตลอดเวลา เราเข้าใจว่ามันน่าจะเริ่มจากสองส่วน ส่วนแรกก็คือตั้งแต่ education structure เข้าไปในการศึกษาว่าเพศมันไม่ได้มีแค่2เพศนะ ไม่ใช่มีแค่แบบเป็น binary เป็นหญิงกับชาย อาจจะมีสเปกตรัมความหลากหลายได้มากกว่านั้น เราอยากให้เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนหรือเยาวชนมีโอกาส explore ตัวเองได้มากขึ้น ข้อ2เนี่ยเรื่องสิทธิ์ค่ะ การเติบโตขึ้นมาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ทองกับสิทธิที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ หรือว่าสิทธิ์ในแง่ของการรักษาพยาบาล สิทธิสวัสดิการการทำงานต่างๆ ถ้าเราสามารถแต่งงานกับแฟนเราได้แฟนเราสามารถ เบิกสวัสดิการได้ เช่นเดียวกับคู่รักเพศอื่นๆ รวมถึงเราสามารถให้ลูกของเรามีสิทธิ์ได้เหมือนกัน แล้วก็หรือว่าผู้รับผลประโยชน์ในแง่ของประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ เราสามารถระบุชื่อแฟนเราได้ มันก็น่าจะดีทำให้เรามั่นคงในชีวิตเรามากขึ้น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้นเงี้ยค่ะ